สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ลพบุรี เรื่องความร้อนไม่ต้องพูดถึงนะครับ ดูจากสภาพอากาศและแดด วันนี้ก็เป็นงานติดตั้งโซล่าเซลล์นะครับ ชุด 6 กิโลวัตต์ นี้ก็จะเป็นแผงของลอนที่ 640 วัตต์นะครับจำนวน 10 แผง ก็อนุกรมมา string ละ 5 แผงทั้งหมด 2 string นะครับ แต่ว่าอันนี้ลูกค้าให้ทำโครงสร้างด้วยก็เลยจะไม่ได้อยู่บนหลังคาบ้าน แล้วต่อไปเรามาดูระบบอินเวอร์เตอร์กันครับ มือนะครับเมื่อกี้นี้แผงที่เราอนุกรมกันมา 2 string ก็จะเข้านี่เข้าฟิวส์ก่อน แล้วก็มาเป็นเบรกเกอร์ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 นะครับ พอเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็จะ ลงมาเข้าเครื่อง นี่ก็จะเป็นเครื่อง Max Sky Solar ขนาด 6 กิโลวัตต์ ตอนนี้ก็จ่ายให้โหลดในบ้านอยู่ครับ 1,500 กว่าวัตต์ แผงตอนนี้ก็มาอยู่ 4,600 นะครับ แล้วก็ชาร์จแบตเข้าอยู่ 2,800 เครื่องรุ่นนี้ก็จะดีหน่อย เป็นเมนูภาษาไทย เราสามารถกดดูได้เลย เราอยากดูอะไร แล้วก็ตั้งค่าใช้ง่ายนะครับตัวนี้ สมมติเราจะดูแผงเราก็กดดูได้ปุ๊บก็จะมาบอกว่า string ที่ 1 มา 200 กว่าโวลต์ 10 แอมป์ 2,200 วัตต์อันนี้ก็จะเป็น string ที่ 2 PV 2แล้วก็มีอุณหภูมิเครื่องให้ดูด้วยนะครับ ที่นี่จะเป็นการใช้ แบบระบบ off grid นะครับ ก็จะชาร์จลงเข้าแบตเตอรี่ผ่านเบรกเกอร์ตัวหนึ่ง แบตนี้ก็จะเป็น ลิเธียมฟอสเฟต 16 เซลล์นะครับ 280 แอมป์ 48 โวลต์ ก็ไม่มีอะไรมากครับระบบนี้ จะเรียกว่านอนร้อนต้องบอกว่านอนหนาว โอเคก็ฝากด้วยครับ